สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กับช่อง Yaya Fishing Channel นะ วันนี้เรามาเขื่อนเขื่อนข้างบ้าน เดี๋ยวเราจะมาตกตรงเนี้ยหน้าเข้ามาข้างในสุดเลยนะ น้องลูกแก้วก็มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ๊จ้าอาย หนูอาย หนูจะมาตกปลานะคะ ช่วงนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วจ้าเราก็มาพักผ่อนพาน้องลูกแก้วมาเดินเล่นจ้าตรงสันเขื่อนมันทางมันดีน้อง น้องกำลังหัดเดินหัดวิ่ง <laughs> น้องมาวิ่ง <laughs> ใช่ไหมคะ bye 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 สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ โอ้ยอาอี เดี๋ยวไปตกปลากันจ้า ตอนนี้เราก็ได้ประมาณมา นี่แล้วนะ ห้าแต้มละหลุดไปสี่แต้ม ตกทุ่นหลิวนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ถางหญ้าข้างหน้าตรงนี้ออกนะสองอันแล้วก็จะทำที่วางเบ็ด ตรงนั้น เป็นทุ่น ตรงนู้นตะข่าย เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะ ว่า จะได้กี่แต้มนะ เดี๋ยวขอ วางเบ็ดก่อน ลุ้นกันจ้ะ ตอนนี้เราวางเบ็ดแค่ห้าคันนะจ๊ะ ทุ่นลอย ตีลอยคันหนึ่งตรงนั้นก็หน้าดินสี่คัน เดี๋ยวจะมานั่งตกชิงริ้วต่อจ้ะ ตอนนี้ฝนปล่อยๆไม่สามารถตั้งกล้องได้นะจ๊ะ อาจจะไม่ถ่ายให้ดูตอนตกปลานะ เพราะว่ามัน ก้อนหินทั้งนั้นเลยจ้ะ แล้วก็ไม่มีร่ม เราลืมเอาร่มมา มันตั้งลำบากมาก ก็ขอเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายแบบ <laughs> บรรยากาศให้ดูก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวปลาเราค่อยมาลุ้นกันนะ อาจจะไม่เห็นจังหวะตอนดึงปลานะจ๊ะ เดี๋ยวมาตก จิ้งหลิวรอหน้าดินกันจ้ะ มาแล้วจ้ะแต้มแรกของหน้าดินปลาตะเพียน หวานหวานจ้ะใช้ สี่นิ้วสี่นิ้วห้านิ้วจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะ อยากตั้งกล้องถ่ายแต่มันตั้งไม่ได้จริงๆจ้ะ เมื่อกี้ตะกร้อก็ร่วงไปในรูเนี่ย <laughs> สองตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้ะ ตอนนี้ทำโทรศัพท์ตกเปียกฝนไว้เครื่องนี้ ฝนตกไม่ได้ตกปลาจ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนบนรถ ลงมาเอาโทรศัพท์โทรศัพท์ตกตกน้ำไม่ใช่ตกน้ำ หรือไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปด้วย นิ้วบังนี่จ้ะเดี๋ยวฝนตก ขึ้นขึ้นขึ้นก่อน โทรศัพท์ดัน อยู่ใน ดีเปียกฝนไปหน่อยนึงจ้ะ ลูกแก้วกินหนมรอ ใช่ไหมคะ ฝนก็ตกหนูก็นั่งเล่นอยู่ในรถ กินหนมรอค่ะ ดุกดิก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 เว้ย อารมณ์ดีตลอดละขอได้ออก นี่ตอนนี้เราได้ปลาไหล ไซส์สวยเลยนะนี่ เราตก ข้างตะลิ่งนะ มันกินเบ็ดเรานะไม่ได้ถ่ายจังหวะให้ดู นี่ไซส์สวยๆจ้ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปขังไว้ ในกระแป๋งในรถ นี่ ตัวสวยๆเลย ตัวใหญ่มาก มันมาจ้ะ ตอนแรกนึกว่าปลากระทิง <laughs> ตัวยาวเฟ้ยเลยโอ้ยเยี่ยมเลยได้ปลาไหล ได้พัดเผ็ดหนึ่งแล้วนะเนี่ย นี่ น้องลูกแก้วมาให้กำลังใจ ให้ให้น้องลูกแก้วมาช่วยจับเพราะว่ามันดิ้นแรงมากเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วนะจ๊ะมันมา เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้ะ ฝนเพิ่งหายตก ได้ปลากระทิงไซส์สวยๆอีกแต้มนะจ๊ะ มันหมาเลยจ้ะ โอ้ยดิ้นดีจังเลยเนาะ จะเอาใส่อะไรไว้ล่ะคะนี้ <laughs> เดี๋ยวหาที่เก็บก่อนนะจ๊ะ <laughs> ใส่กระชังคงจะหนีจ้ะ ได้ปลาดุกอีกแต้มจ้ะ เดี๋ยวลุ้นกันเรื่อยๆนะจ๊ะช่วงนี้ มันมาเลย อีกแต้มจ้ะไซส์ฝ่ามือนะปลาหมอตะกับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเปิดเพลงนะจ๊ะก็จะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามัน อาจติดลิขสิทธิ์จ้ะเดี๋ยวลุ้นกันต่อ มันมาเราก็ได้เรื่อยๆ ห้าโมงกว่าแล้วจ้ะ ก็ได้เรื่อยๆนะไซส์ฝ่ามืออุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหลุดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ โอ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว ไซส์สวยๆเลยจ้ะ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วจ้ะเราเก็บเบ็ดเสร็จแล้วนะเรา จะกลับบ้านกันแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะทั้งฝนทั้ง มีคนมาพักผ่อนเขาเปิดเพลงแล้วก็พูดเสียงดังก็เลย ไม่ค่อยอยากจะถ่ายให้ ดูจังหวะดึงปลานะ เราก็ดูแค่จังหวะเราได้ปลาตอนนี้ นี่ปลาเรา ก็ประมาณนี้ นี่ ได้อยู่จ้า มีปลากระทิงกับ ปลาไหลเรายังไม่ได้ไอ้นั่นนะอยู่บนรถเดี๋ยวค่อยไปดู เต็มเต็มที่บ้านค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวยกกระชังขึ้นแล้วก็จะกลับบ้านแล้วจ้าขอบคุณจ้าที่เข้ามาดูเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้าขอบคุณมากจ้า นี่ ถึงบ้านแล้วนะจะสรุปผลปลาของเรานี่ นี่คือปลาไหล หนึ่งแต้มจ้าแล้วก็มีปลากระทิง สามแต้มนะเนี่ย ไซส์เนี่ย ไซส์นี้ สามแต้มแล้วก็ปลาหมอ นี่ ไซส์ สี่นิ้วห้านิ้วไซส์สวยๆอยู่จ้ะ นี่ได้ย่างเกลือได้หลายตัวอยู่จ้ะปลานิลก็ ไซส์ แดดเดียวก็มีปลาบูด้วยมีปลาดุก ปลาดุกอันเนี้ย เหมือนปลาดุกเขาปลาดุกนานะไซส์ไม่ใหญ่หรอก ก็ ถือว่า ได้โอ๊ย โอเคอยู่จ้าเนี่ย ปลากระทิง เราก็มี กองพิสูจน์หลักฐาน มานั่งเฝ้าแมวเอ้ยเฝ้าปลา สงสัย แม่มันกินได้หรือเปล่าใช่ไหมลูกมันกินได้หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย เดินมาหาละ ก็ ถือว่าโอเคเลยจ้ะได้ปลาหลากหลายด้วย ปลาบูปลากระทิงปลาตะเพียน ปลาช่อนปลาช่อนเล็กมันกลืนเบ็ดก็เลยต้องเอามานะ แล้วก็จะมี ปลาดุกปลาไหล ก็ ฝากน้องแมวจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาดูสวัสดีจ้า นี่เบ็ดปลาไหลนี่เบ็ดปลาไหลนะจ๊ะง้างแล้วเกือบไม่ได้ตัว <laughs> บิดจนง้างเลย ดิ้นแรงมาก ตอนนี้ปลากระทิงไม้หนึ่งกับปลานิลหายไปแล้วนะตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้กำลังย่างเจ้าก็ผัดเผ็ดปลาไหล ปลากระทิงไซส์ใหญ่หายไปแล้วไม้หนึ่ง <laughs> กับปลานิลอันนี้ก็เหลือปลาหมอตะกับ พนักงานย่างปลาย่างปลาใหม่หมดเลยลูกสาว โดนขโมยไปแล้วนะครึ่งจานผัดปลาไหลจ้ะ หายไปแล้วครึ่งครึ่งถ้วย พร้อมปลาอีกสองไม้ มาจ้าทุกคนกินข้าวด้วยกัน ปลาหามาสดๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วปลาย่าง พี่เกดเอาขึ้นไปปลากระทิงไซส์ใหญ่กะปลาหมอตะกับ ใช้ฝ่ามือขึ้นไปกินแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็เหลือเท่านี้แล้วก็ ผัดเผ็ดปลาไหลจ้ากินข้าวด้วยกันจ้าทุกคน